เทฐานราก P08
ครับ ผมซื้อไวให้ตัวใหม่อ่ะผมซ่อมฝาครอบสายสตาร์ทให้ก็ ยังถอดออกมาเหมือนเดิมสายเหมือนเดิมนี่ไม่เหลือเส้นเลยครับตัวนี้ ไอ้ตัวใหม่วันก่อนยังเห็นอยู่เลยนะ